สวัสดีครับ เรามาพบกับช่อง Oh POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ถึงตอนนี้นะจ๊ะน้องลิซ่าของเรานั้นจะเก็บตัวเงียบเพื่อซุ่มที่จะปล่อยงานหรือทำงานใหม่ๆ รอพวกเราอยู่ก็ตามนะจ๊ะ แต่แอดนั้นก็ยังไปรวบรวมข่าวที่น่าสนใจมากมายเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของสื่อดัง หรือว่าตัวพ่อ หรือว่าจะเป็นแม่จีนนะจ๊ะมาฝากเพื่อนๆในคลิปนี้พี่มีการพูดถึงน้องลิซ่าของเราแบบอลังการงานสร้างมากๆ ก็คือเรียกง่ายๆว่าถึงจะเก็บตัวเงียบแต่ทุกอย่างไม่เงียบตามนะจ๊ะเพราะน้องลิซ่าของเราสร้าง engagement engage ใจและความเคลื่อนไหวในโซเชียลอยู่ตลอดเวลานั่นเองจ้าเขาเรียกว่าตัวแม่ที่ทำการตลาดเป็นต้องแบบนี้แหละจ้าซึ่งเรื่องแรกนะจ๊ะที่เราจะมายินดีกันก่อนเลยก็คือน้องลิซ่าใช้เวลาเพียงแค่ แปด วันเท่านั้น ที่มีผู้ติดตามเกิน แปดล้านเก้าแสนหกหมื่นสามพัน กว่าคนแซงหน้าจียอนโซมีแล้วก็กลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดเป็นอันดับที่สองแซงหน้าจียอนโซมีนั่นเองจ้าอ่ะก็เป็นเพื่อนรักกันนั่นแหละทั้งสองคนนะเนาะไม่เป็นไรนะจ๊ะแบ่งๆกันไปนะทุกคนนะแต่ก็ตอนนี้ปัจจุบันก็เก้าล้านกันแล้วจ้าก็เรียกว่าน้องลิซ่าติดจรวดจริงๆไม่กี่วันเท่านั้นก็ไปกันขนาดนี้กันแล้วนะจ๊ะอ่ะก็ทำลายสถิติกันต่อไปเนาะส่วนอีกอันนึงนะจ๊ะน้องลิซ่าของเราตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในสมาชิก blackpink นะจ๊ะที่มียอด follow มากที่สุดบน YouTube Music นะทุกคนนะ YouTube Music นะจ๊ะก็คล้ายๆแบบอารมณ์พวกสตรีมมิ่งเพลงอะไรเงี้ยแต่เป็นบน YouTube นะแต่ก็อาจจะไม่ได้แบบมีกระแสมากนักเพราะว่าจริงๆแล้ว Spotify นู่นนี่นั่นก็เอาไปกินหมดและพอแอดพูดถึง Spotify เนี่ยเขาเนี่ยก็มาคอมเมนต์บน ไอ จี ของน้องลิซ่าในรูปล่าสุดกันด้วยจ้าเขาพิมพ์ว่า in her rockstar era นั่นเองจ้าก็คือใช้คำว่า era แล้วหนึ่งก็คือคำว่ายุคสมัยหรือศักราชนั้นเป็นของคนไหนคนไหนหรือสิ่งนั้นๆที่กำลังดังหรือว่ากินกระแสรอบวงนั่นเองไปทั่วโลกอะไรแบบนี้นะจ๊ะซึ่งคำนี้เนี่ยก็ใช้ในศิลปินหลายๆคนที่เป็นระดับโลกหรือทำสถิติตรงนั้นได้อย่างจริงจังหรือสื่อทั่วโลกยอมรับถึงจะใช้คำนี้เท่านั้นนะจ๊ะซึ่งช่วงนี้ก็จะเห็นบ่อยมากๆแม่ Taylor Swift ก็เคยได้มาแล้วนะจ๊ะน้องลิซ่าของเราก็เป็นตัวลูกที่ตามมาติดๆเลยนั่นเองจ้าเพราะว่าก็เป็นผู้ทรงอิทธิพล ไอ จี ระดับโลกคนหนึ่งที่อยู่อันดับต้นๆของโลกเช่นกันนะเนาะก็ต้องได้คำนี้อยู่แล้วนะ <laughs> เพราะว่าน้องลิซ่ากินรวบวงหมกไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นเพลงนางแบบนายแบบอะไรกินรวบหมดเลยจ้าและต่อไปในอนาคตถ้า The White Lotus ปล่อยออกมาทางการก็คงจะกินกระแสในส่วนของการเป็นนักแสดงตัวแม่อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองแน่นอนแต่อาร์อาร์เมื่อเราเห็น Spotify แล้วเราก็หันไปเห็นพ่ออีกคนหนึ่งก็คือพ่อเอิร์ธปีเตอร์ก็ยังคงมาเอ่อสานสัมพันธ์กับน้องลิซ่าเช่นเดิมนะจ๊ะคุณพ่อคนนี้ไม่เคยปล่อยลูกสาวหลุดมือจริงๆก็คือมาพูดคุยอยู่เสมอท่าทางตอนทำงานกับน้องลิซ่าเนี่ยจะหลงรักน้องลิซ่าเต็มเปาเข้าแล้วนะจ๊ะถึงจะหมดสัญญากับเซรีนไปแล้วแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันเสมอนะทุกคู่นี้นะจ๊ะแล้วก็พ่อบาร์บินของเราอ่ะพูดต่อเลยแล้วกันเนาะเขาก็มาโพสต์คิดถึงลูกสาวเขาสักนิดนึงเขาบอกว่าแนะนำผลงานศิลปะล่าสุดของเธอด้วยนาฬิกาบูการีที่เธอใส่จากเหล็กและทองคำอันน่าทึ่งแล้วน้องลิซ่าของเราก็เป็นมากกว่านักร้องศิลปะล้วนๆนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแถมมีภาษาไทยข้างล่างนะจ๊ะว่าขอบคุณลิซ่าสำหรับความรักที่มีต่อนาฬิกาและเครื่องประดับของบูการีนั่นเองจ้า Oh my god ส่วนภาษาเกาหลีแอดขอข้ามไปก่อนละกันนะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ในช่วงนี้ เออทุกคนจะเริ่มหมั่นไส้แอดแล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะหมั่นไส้แอดก็พอไม่ต้องหมั่นไส้น้องลิซ่านะอันนี้ความคิดแอดคนเดียวนั่นเองนะจ๊ะหมั่นไส้แอดได้เลยอ่ะแล้วเรามาเข้าเรื่องที่เพื่อนๆรอคอยรอฟังกันดีกว่านะจ๊ะเพราะว่าเรื่องนี้นี้น่าสนใจมากๆกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อทางคุณวานวันอีกแล้วนะจ๊ะบน Twitter เนี่ยเขาออกมาแปลในส่วนของแม่จีนห้าแปดห้าเจ็ดจ้าซึ่งเป็นเรื่องเล่าจากแฟนคลับของน้องลิซ่าในจีนที่เรารู้จักกันดีนะจ๊ะซึ่งเขาบอกว่าเย็นนี้ในบ้านบาจีนห้าแปดลิซ่าได้นำโพสต์เมื่อวันเกิดของน้องลิซ่าของเราปีที่แล้วมาลงอีกรอบย้ำแฟนๆห้าเจ็ดทุกคนในฐานะบาจีนของลิซ่าในจีนอย่างเป็นทางการแห่งแรกเนื้อหาของความร่วมมือให้แฟนๆชาวจีนของลิซ่าทางจีนเนี่ยร่วมมือกันแสดงออกในที่สาธารณะโดยคำนึงถึงการใช้ชื่อเสียงของน้องลิซ่าอันเป็นที่รักของเราสร้างมาตรฐานบ้านบาลิซ่าที่ขาวสะอาดและไม่สร้างข่าวเท็จหรือ fake news มีการยกตัวอย่างถึงชื่อเล่นของน้องลิซ่าที่แฟนๆในบ้านเนี่ยเรียกแทนความรักต่อลิซ่าแต่หากชื่อเล่นแทนลิซ่าของแฟนๆถูกแอนตี้กบนำไปสร้างข่าว fake news เจตนาในเรื่องที่ไม่ดีต่อชื่อเล่นนั้นจะดีแค่ไหนชื่อนั้นนะแฟนๆรู้ดีว่าเป็นที่รักของแฟนๆแต่ในทางกลับกันทำให้สาธารณะเห็นชื่อนั้นแล้วนึกถึงบุคคลในข่าวที่ไม่ดีได้เป็นไปได้ขอให้แฟนๆอย่าไปยินดีกับข่าวใส่ร้ายและใช้ชื่อเล่นที่แฟนๆเรียกลิซ่าในข่าวใดๆขอให้แฟนๆเสนอข่าวที่พูดถึงลิซ่าด้วยชื่อจริงปราณปียาลิซ่าป๊อกแป๊กเพื่อไม่ให้เกิดความเกลียดชังเมื่อแฟนๆชี้แจงหวังว่าแฟนๆจะรับฟังไม่ทำตัวเป็นเด็กเพื่อสร้างบรรยากาศโซโล่ที่สองและหวังว่าจะไม่มีการมาถามอีกว่าเพลงของน้องลิซ่าของเรานั้นติดชาร์ตเพลงหลักๆในประเทศจีนหรือเปล่าอยากให้ห้าเจ็ดชี้แจงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าชื่อเสียงของน้องลิซ่าจะดีหรือไม่การรับรู้และการแนะนำของผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือคนจรนั่นแหละทุกคนที่แบบอาจจะไม่ได้รู้จักน้องลิซ่ามาก่อนเนี่ยมาเป็นแฟนๆของลิซ่าในอนาคตเพิ่มเติมอีกหลายคนโดยการใช้ชื่อลิซ่าหรือเสี่ยวซ่าเป็นสิ่งที่ทำให้บรรยากาศโซโล่ที่สองของน้องลิซ่าเพื่อให้น้องลิซ่าเป็นที่รักของพวกเราต่อไปกันเถอะเนื้อความเนี่ยพอจะรู้ว่าในใจของแม่จีนลึกๆนะจ๊ะบ้านจีนของน้องลิซ่าก็อยากให้น้องลิซ่าเนี่ยติดตลาดแล้วก็ติดชาร์ตในเพลงจีนมากขึ้นมากขึ้นนั่นเองจ้าเพราะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนจีนเนี่ยจะพยายามไม่ให้เคป๊อปเข้าไปมีส่วนมากเกินไปในประเทศจีนอะไรแบบนี้กลัวคนคลั่งมากเกินไปนู่นนี่นั่นนะเนาะแต่ว่าน้องลิซ่าของเรานะปัจจุบันนั้นได้ออกมาตั้งบริษัทเองเป็นศิลปินทาง international นะจ๊ะเพราะฉะนั้นรอบนี้ก็น่าจะเข้าไม่ยากแถมเป็นสายเลือดไทยด้วยคนจีนก็น่าจะปลื้มปิ่มกันไม่น้อยเลยแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกับข่าวนี้กันยังไงกันบ้างก็พูดคุยหวีกันไว้ใต้คลิปกันได้นะจ๊ะเออสำหรับคลิปนี้แอดก็คงจะมาฝากกันประมาณนี้มีอะไรมาหวีดเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดจะมารายงานมาบอกกล่าวกันอีกอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวเสียบายไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า